ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจัดรถตัวแรงตัวหล่อมาให้หนึ่งคันนะคะ Civic FK หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด ทุกคน สีขาวมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นของ Modulo ทุกคน สวยมาก น่ารักนะคะ ทั้งหรูทั้งสปอร์ตเลย คันนี้รวมกันอยู่ในคันเดียวกันนะคะ ใครนะคะที่ตามหาอยู่นะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ รถนะคะก็เป็นยอดนิยมเลยนะสำหรับ Honda นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแฮชแบ็กกระจังหน้าเท่ๆนะคะ นี่รถยังไม่ได้ล้างเลยยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเท่ๆ ไฟหน้า Daylight นะคะ ตัดหมอกมาให้ สวยมาก ทุกคนดูสิ กระจังหน้าเข้มๆ ตัดกับตัวรถนะคะ ได้ชุดแต่ง Modulo ทุกคนสวยๆเลย ได้ล้อเดิมสี่ล้อทุกคนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นยาง Bridgestone ด้วย กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะทำงานร่วมกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ เพื่อ unlock ได้เลย และนี่คือมุมด้านหลังของเขานะคะ เป็นรถ ห้า ประตูที่ดีไซน์มาสวยมากๆ ไฟท้ายเข้ารูปตัว C นะคะ สวยจัง Civic หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังนะคะ นี่ชุดแต่ง Modulo นะคะ ที่เห็นเป็นสีส้มตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวพลอยให้ดู นี่จ้ะ นี่นะคะ ทำให้รถนะคะดูสวยแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดท้ายกันสำหรับภายในนะคะ ห้องสัมภาระนี่นะคะ ได้ห้องสัมภาระกว้างๆเลย รถยังไม่ได้ล้างนะ แต่สวยขนาดนี้นะคะ เบาะพับราบได้นะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะแผ่นรองยาง Civic ตรงรุ่นเลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์ เอส โอ เอส นะคะ เราจะใส่ไว้ให้ครบเลยนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับที่นั่งนะคะของผู้โดยสารค่ะ มาดูกัน นี่จ้ะ ได้ชุดเบาะหนังนะคะ นั่งได้เต็มๆก้นเลยทุกคนเห็นไหมนะคะ มันกว้างมากเลย มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ ปูพรมยางเข้ารูปมาให้แล้วด้วย เพดานก็สะอาดมาพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันนะคะ ไปเป็นคนขับกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ ไฟไม่ใช่ไฟสีนะคะ จะบอกว่านี่ค่ะเบาะคู่หน้าของเขานะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ มาให้ด้วย นี่จ้ะ ชุดเบาะหนังสวยๆเลยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค กระจกนะคะ ก็ปรับพับไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแสนนิดๆนะคะ รถที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลย ปุ่ม Push Start อยู่นี่ค่ะ ได้พวงมาลัย Multi Function นะคะ Cruise Control Paddle Shift นะคะ ซ้ายขวามีให้นะคะ กดนะคะ เปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยได้เลย ปรับเสียงขึ้นเสียงลง รับสายวางสายได้เลยค่ะ จอตรงกลางนะคะ เป็นจอขนาดใหญ่นะคะ Touch Screen ปรับแอร์ได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่กดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ปรับทิศทางแรงลมได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ในส่วนของเมนูนะคะ Home ต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถเข้าเชื่อมต่อได้ที่จอ Touch Screen ได้เลยค่ะ มาดูกัน กล้องด้านหลังนะคะ คมชัดแบบนี้เลยมาพร้อมกับเลนส์นำสายตา เพื่อนๆถอยรถกันได้สบายๆเลยค่ะ กุญแจ Smart Keyless มีให้สองดอกแบบนี้นะ นี่นะคะ ไว้ตรงนี้ให้ เบรกมือเบรกโฮอยู่นี่นะคะ Econ Mode ก็มีมาให้ด้วย ที่พักแขนเก๋ๆเลยนะคะ คอนโซลเท่ๆ book service ติดรถมาให้นะคะ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ ขับดีมาก เหยียบแบบดึบดึบดึบเลยอะทุกคน รถแรงอะเนาะ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ รีบเลยนะ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ กับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หมื่นสองพัน เท่านั้นนะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเพื่อนอยู่ไกลจังหวัดไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาพลอยส่งให้หมดนะคะ ล่าสุดไปส่งที่ ไปส่งที่จังหวัดตาก จังหวัดเลย เชียงใหม่นะคะ ปัตตานี สุราษฎร์ ไปมาหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรบ้าง ทุกวันนี้นะคะ เราต้องคัดรถคุณภาพมาให้เท่านั้น รถคุณภาพที่ส่งไปต่างจังหวัดแล้วเพื่อนๆยังรู้สึกเออประทับใจอ่ะ อยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ คัดรถกันแบบจริงใจ รีวิวแบบเนี้ยทุกคนรถเข้าปุ๊บก็รีวิวให้ดูเลยนะคะ ที่ฝุ่นมีบ้างเล็กน้อยเพราะเรายังไม่ได้ทำสปา ให้ดูกันแบบจริงใจแบบนี้เลย ดูกันที่สภาพรถค่ะ รถรับประกันไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอน ตั้งใจคัดมาให้ทุกคัน ดูให้แล้ว ปลอดภัยหายห่วงนะคะ ที่เหลือก็เตรียมตัวเตรียมเอกสาร เตรียมใจนะคะ รับรถได้เลยค่ะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ออกรถกับพลอยกันค่ะ